8 ผลไม้ดูแลหัวใจดูแลร่างกายให้แข็งแรง สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ กับความรู้สาระดีๆครับ ที่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสำหรับผลไม้ครับ ที่ดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงอยู่ไป นานๆครับผมเดี๋ยวมาฟังกันเลยว่า มีผลไม้อะไรกันบ้างที่ดูแลหัวใจ ดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงครับผม หนึ่งครับผมเพื่อนๆรู้จักกันอย่างแน่นอนครับแอปเปิลครับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา เกือบทุกส่วนเลยครับทุกโรคด้วยครับผม เป็นผลไม้นะครับที่ทุกคนชอบกินนะครับยังมีประโยชน์และนะครับช่วยป้องกันการสะสมของไขมันลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดอีกทั้งยังสามารถป้องกันโรคหัวใจลดความอ้วนได้อีกด้วยครับแค่เราทานแอปเปิลวันละ1หรือ2ลูกก็ดีต่อหัวใจของเราแล้วครับผม2ครับแก้วมังกรครับ เป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำครับช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดช่วยป้องกันอุดตันของหลอดเลือดหัวใจและมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจช่วยลดความอ้วนของเราได้ด้วยครับผมเจ้าแก้วมังกรครับ3ครับกล้วยน้ำว้าครับเรื่องกล้วยครับแต่มีประโยชน์ต่อหัวใจของเรามากเลยครับผม เพราะว่ามีโพแทสเซียมที่สูงครับและมีโซเดียมที่น้อยครับซึ่งโพแทสเซียมครับเป็นสารอาหารที่ช่วยดูแลประสาทช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจครับการกินกล้วยน้ำว้าครับจึงเป็นผลไม้ที่ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจของเราได้นะครับผม4ครับมะละกอสุก เป็นผลไม้ที่ช่วยในการบำรุงหัวใจให้แข็งแรงป้องกันการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดครับหรือว่าโรคหัวใจขาดเลือดได้อีกด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจครับแนะนำครับให้กินมะละกอสุกบ่อยๆครับเพราะว่ามันจะช่วยบรรเทาอาการของคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วครับ แล้วก็สามารถ กินมะละกอทุกวันครับเพราะว่ามันจะช่วยเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายช่วยบำรุงผิวพรรณของเราได้อีกด้วยครับผมเจ้ามะละกอสุกครับ5ครับองุ่นครับผม เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยฟลาโวนอยด์ครับเป็นสารที่ดีต่อร่างกายของเราช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระครับลดการ สร้างลิ่มเลือดครับและเม็ดองุ่นครับ มีประโยชน์ช่วยลดไขมันในหลอดเลือดได้อีกด้วยครับนับว่า เป็นประโยชน์ต่อคนที่เป็นโรคหลอดเลือดและคนที่เป็นโรคหัวใจได้ดีด้วยครับผม6ครับ แตงโมครับผม แตงโมครับผมช่วยเกี่ยวกับลดไขมันในเลือดครับป้องกันอุดตันในหลอดเลือดลดการแข็งตัวของหลอดเลือดครับช่วยลดความเสี่ยงคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วยครับผมแล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันอีกด้วยนะครับผมแล้วก็บำรุงผิวพรรณช่วยเกี่ยวระบบการขับถ่ายได้ดีอีกด้วยครับเจ้าแตงโมครับผม7ครับผมอะโวคาโดครับราชาแห่งผลไม้เลยครับผม ช่วยทำให้หัวใจทำงานได้ดีครับช่วยลดการเสี่ยงหลอดเลือด หัวใจตีบครับแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับหัวใจวายเพราะว่าเจ้าอะโวคาโดครับมีกรด โอลีอิกครับช่วยลดไขมันชนิดเลวซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่างกายของเราครับอะโวคาโดครับยังมีเจ้าโอเมก้า3โอเมก้า6ครับโอ้ประโยชน์เยอะมากช่วยลดไขมัน ไตรกลีเซอไรด์อีกครับลดการก่อตัวของเกล็ดเลือดช่วยกระตุ้น ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดของเราได้ด้วยครับผมแล้วก็ช่วยลดความอ้วนได้ด้วยครับสำหรับคนที่ ต้องการดูแลหัวใจแล้วก็ดูแลสุขภาพของผม อันดับสุดท้ายครับอันดับที่8เพื่อนๆทายที่คืออะไรเอ่ย ทับทิมครับผม การรับประทานทับทิมเป็นประจำช่วยลดไขมันในเลือดป้องกันอุดตันในหลอดเลือดครับลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงอีกด้วยครับ ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจครับยังช่วยลดน้ำหนักควบคุมคอเลสเตอรอลครับแค่เรารับประทานเจ้าทับทิมครับวันละ1ลูกครับมันก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเราช่วยกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือดเราได้อีกด้วยครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบตันอีกด้วยครับผม อันนี้ครับก็คือ8ผลไม้ครับที่ดีต่อหัวใจดีต่อสุขภาพของเราครับผมแล้วก็อย่าลืมการออกกำลังกายครับก็เป็นส่วนหนึ่งช่วยกระตุ้นระบบการทำงานของหัวใจช่วยกระตุ้นระบบเลือดของเราได้สูบฉีด เราจึงจำเป็นต้องออกกำลังกายทุกๆวันครับวันละ10นาทีหรือ15นาทีก็ได้ครับสำหรับคนที่เขาเรียกร่างกายไม่แข็งแรงก็ใช้การเดิน เป็นตัวออกกำลังกายก็ได้ครับแต่ถ้าใครต้องการที่จะมีสุขภาพดีก็คือออกกำลังกายให้อย่างสม่ำเสมอรับรองสุขภาพดีอย่างแน่นอนแล้วก็อย่าลืมทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยครับไม่ใช่ว่าทานแค่ผลไม้ที่ผมแนะนำก็จะทำให้สุขภาพดีเราต้องทานอย่างอื่นควบคู่กันไปครับผมการมีสุขภาพดีเราต้องมีปัจจัยหลายอย่างครับจะทำให้เรามีสุขภาพดีอย่างแน่นอนครับผมวันนี้ก็เป็นความรู้สาระดีๆครับที่มาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนในวัน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน